เอาละฮะก็สวัสดีชาว Doctor Stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Doctor Stone ฉบับอนิเมะภาค ryusui เป็นภาคที่ก่อนจะไปภาค สาม นั่นเอง ซึ่งเป็นเนื้อหาหลักเหมือนกัน ความเดิมตอนที่แล้วเซนคูได้ทำการบุกทะลวงกลุ่มซึกาสะด้วยรถถังสำเร็จ แต่ทว่าหลังจากที่ซึกาสะตกลงข้อเสนอของเซนคูว่าจะฟื้นน้องสาวที่ชื่อมิไรให้ นั่นทำให้ซึกาสะมีจุดอ่อนที่น้องสาวทันที เหียวกะก็เลยจับมิไรเป็นตัวประกันแล้วลงมือฆ่าซึกาสะซะ ด้วยเหตุผลที่ทำไปเพราะว่าจะชวนเซนคูมาเป็นคู่หูแล้วปกครองพวกคนโง่ด้วยกัน แค่นั้นเอง แต่แน่นอนว่าเซนคูไม่เอาด้วย จึงเกิดการสู้กันทันที ฝ่ายที่ชนะก็คือเซนคู แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยความตายของซึกาสะ แต่เซนคูเห็นว่ายังมีวิธีช่วยซึกาสะอยู่ นั่นก็คือตามหาต้นตอของแสง แล้วนำแสงนั้นมาใช้กับซึกาสะเพื่อให้เป็นหินจะได้รักษาได้ แต่กว่าจะหาเจอนั้นเขาก็ต้องสร้างห้องเย็นขึ้นมาซะก่อน เพื่อไม่ให้ร่างกายซึกาสะเน่าเปื่อยไป หลังจากเหตุการณ์นั้นเขาก็เลยต้องสำรวจต้นตอแสงสีเขียว โดยการสร้างเรือนั่นเอง นี่คือความเดิมตอนที่แล้ว โอเค เข้าเรื่อง เปิดเรื่องมามีการแสดงละครเวที ประวัติเมื่อ สามพันเจ็ดร้อย ปีก่อน แสดงนำโดยโครมรับบทเป็นเซนคู ส่วนคนอื่นๆก็ตามบทบาทตัวเองไป ซึ่งระหว่างการเล่าเนื้อเรื่องเนี่ย ชาวบ้านก็รู้สึกตื่นเต้นกับมันมากๆ ว่าวิทยาศาสตร์มันหายไปได้อย่างไร แล้วเซนคูต้องผจญภัยอะไรมาบ้าง โดยเฉพาะคนยุคหินเนี่ยตื่นเต้นกับมันสุดๆ อาจเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่เคยเจอสิ่งบันเทิงด้วย เพราะหลังจากละครเวทีจบลงอดีตลูกน้องของซึกาสะก็ต่างเชื่อมั่นในตัวเซนคูกันใหญ่ว่าเขาจะต้องกู้คืนอารยธรรมได้แน่ๆและละครเวทีนี้ก็ถูกคิดโดยเกนนั่นเอง เพื่อให้กองกำลังของซึกาสะกับเซนคูรวมเป็นปึกแผ่นเดียวกัน จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปอะไรแบบนั้น เมื่อทุกคนมีความเชื่อมั่นและทีนี้ก็ถึงเวลาประชันเรื่องไอเดียการสร้างเรือ เซนคูก็เดินเปิดตัวมาอย่างเบื่อๆเลย ส่วนโยคุงกับแม็กมาต่างทำหน้าภูมิใจกันใหญ่เลยว่าจะชนะการสร้างไอเดียเรือครั้งนี้ และด้วยแม็กมาอยู่กับหมู่บ้านอิชิกามิมานาน พื้นที่โดยรอบมีแต่แม่น้ำด้วย นั่นทำให้เขาภูมิใจมากๆถึงมากที่สุด ว่าตัวเองจะต้องชนะการสร้างเรือแน่นอน และถ้าผ่านเขาก็จะได้ตำแหน่งหัวหน้าคืน ส่วนโยคุงเนี่ยเหรอ มีเป้าหมายครั้งนี้คืออยู่บน top ของแกนนำแค่นั้นเอง และแล้วก็ถึงเวลาประชันไอเดียเรือ โยคุงนี่นั่งรออย่างสบายใจเติบเลย มียิ้มอย่างภูมิใจเลยนะว่า เรือฉันน่ะเสร็จแล้วขอโชว์เป็นคนสุดท้ายเลยจะดีกว่า จะได้เห็นภาพกัน คือเรือของพี่แกก็เป็นแพนั่นแหละ แถมพี่แกมีดูถูกแมกมาสุดๆด้วยนะว่า คนยุคหินก็ทำได้แค่ เอาฟางมามัดให้เป็นเรือแค่นั้นแหละ แต่ก็ต้องตาถลนไปเพราะเรือของแมกมามันดูดีและสวยงามสุดๆ แม้แต่เซนคูเองยังต้องอึ้งเลย พอเจอแบบนี้โยคุงจะทำยังไงต่อล่ะ ก็เดินกลับไปอย่างเนียนๆสิครับ นิกกี้ก็เลยทวงเรือของเขาไหนล่ะ ที่บอกว่าเสร็จแล้วน่ะ เห็นยิ้มอย่างภูมิใจเลยนี่ ซุยกะก็เลยเอามาโชว์ให้ดูซะเลย และนี่ก็คือเรือของโยคุง สภาพแบบนี้ยังเรียกว่าแพยังไม่ได้ด้วยซ้ำน่าจะเรียกว่ากำแพงบ้านที่โดนลมพัดแล้วล้มซะมากกว่า กลับมาที่การสร้างไอเดียเรือกันต่อ การที่แมกมาวาดรูปไอเดียเรือนั้นทำให้เซนคูเห็นภาพรวมชัดขึ้นไปอีก เพราะถ้าใบเรือเสื่อฟางของแมกมาใช้ได้ ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าใบเรือของเซนคูก็ใช้ได้เช่นกัน และนี่ก็คือแบบแปลนเรือของเซนคู โดยใบเรือก็ทำแบบเดียวกับแมกมานั่นแหละ ชาวบ้านเห็นก็เลยเลือกโหวตเรือเซนคูกันใหญ่ และด้วยกำลังคนตอนนี้ที่มีคนของซึกาสะมาด้วยทำให้งานสร้างเรือนั้นไม่ใช้เวลานานอีกต่อไป พวกเขาจึงเริ่มสร้างมันทันที เริ่มจากกระดูกงูก่อนเลย ขณะที่ทุกคนทำงานของตัวเองไป งานต่อไปที่เซนคูจะต้องทำอีกอย่าง ก็คือการหากัปตันเรือนั่นเอง เซนคูก็เลยไปหามินามิทันที เพราะหญิงสาวคนนี้คืออดีตนักข่าวมาก่อนทำให้เธอมีข้อมูลบุคคลสำคัญสำคัญมากที่สุดในกลุ่มนั่นเอง เซนคูก็เลยบอกความต้องการของกัปตันไป ว่าขอเป็นยอดฝีมือที่จะพาไปอีกฟากของโลกยุคหินนี้ มินามิก็พาไปดูทันที ระหว่างทางที่ไปนิกกี้ก็เกิดสงสัยขึ้นมา มันจะมีคนที่นำเรือใบยุคเก่าๆไปถึงอีกฟากของโลกได้เหรอ แต่มินามิก็นึกได้หนึ่งคน เธอก็เลยเผลอพูดขึ้นมาว่าริวซุย แต่เธอก็กลบเกลื่อนไปว่าไม่มีอะไรหรอก เมื่อมาถึงเกาะปุ๊บหน่วยกอริลลาก็ลุยขุดหารูปปั้นทันที จนในที่สุดก็ได้รวบรวมรูปปั้นมาเยอะพอสมควร แต่ด้วยถ้ำน้ำกรดไนติกถูกระเบิดโดยฮูมูระไปแล้วทำให้มีน้ำยาฟื้นสภาพจำนวนจำกัด เลยต้องเลือกกัปตันที่ดีที่สุด และหนึ่งในรูปปั้นเหล่านั้นก็มีริวซุยมาด้วย พอทุกคนได้ยินมินามิเรียกริวซุยทำให้เซนคูไปโฟกัสกับกัปตันคนนี้ทันที พร้อมถามความสามารถของเขา มินามิก็เลยเล่าให้ฟังว่าริวซุยคือเจ้าของกิจการทางทะเลที่มีทรัพย์สินถึง สองร้อย ล้านล้านเยน ตอนมอต้นพอเบื่อการสะสมโมเดลเรือ เขาก็ไปสร้างเรือใบและเล่นเรือตัวเองรอบโลกมาตลอด แต่นิสัยของเขาเป็นคนโลภมากสุดๆ ชอบโกยผลประโยชน์เป็นบุคคลที่ซึกาสะเกลียดเข้าไส้เลยทีเดียว ระหว่างที่มินามิบรรยายความสามารถกับนิสัยของเขาไปเซนคูก็ไม่รอช้าเทน้ำยาฟื้นสภาพใส่ซะเลยทุกคนนี่ถึงกับน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวพอพี่แกตื่นขึ้นมาก็ประกาศความต้องการก่อนเลยฉันอยากได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้โลกต้องเป็นของฉันฮ่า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 เซนคูนี่ถึงกับเงิบไปเลยแถมพี่แกมีการจะให้เงินตอบแทนด้วยนะที่ฟื้นคืนชีพให้แต่ด้วยผู้ช่วยของเขาที่ชื่อฟลองซัวไม่อยู่เขาก็เลยประเมินสถานการณ์ใหม่นั่นจึงทำให้เขาสรุปได้ว่าตอนนี้วิทยาการทุกสิ่งทุกอย่างมันสูญสลายหายไปหมดแต่สุดท้ายพี่แกก็ยังประกาศอยู่ดีว่าจะครอบครองทุกอย่างมินามิก็เลยให้ครอบครองเสื้อผ้าก่อนเลยเพราะโป๊มานานแล้ว ทีนี้กลับมาที่การสร้างเรือกันต่อเซนคูก็พามาดูการสร้างเรือพร้อมทั้งโชว์แบบแปลนไปด้วยริวซุยก็ชมไปว่าเรือลำเนี้ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแต่ทว่าระหว่างที่คุยคุยกันอยู่นี่เองริวซุยก็บอกให้ไปป้องกันเรือก่อนจะดีกว่าจากสัญชาตญาณของฉันน่ะนะตอนนี้อุณหภูมิแปรปรวนมากๆตอนนี้อุณหภูมิแปรปรวนมากๆอุณหภูมิ สิบสี่ องศาแล้วความชื้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีลมพัดจากตะวันตกเฉียงใต้แน่นอนฝนกำลังมาโดยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งทั้งหมดที่ริวซุยพูดมานั้นถูกทั้งหมดเลยพวกเซนคูจึงต้องช่วยกันเอาผ้ามาปิดต้นไม้มาปิดเรือเพื่อไม่ให้เสื่อมสภาพระหว่างที่ริวซุยช่วยพวกเซนคูนี่เองเขาก็ลงความเห็นว่าถ้าพายุมาระดับนี้ไม่มีทางรอดกลางทะเลแน่นอนไม้ที่ใช้ก็ยังอ่อนเกินไปถ้าใช้เรือใบก็คงเสี่ยงเกินไปอีกด้วยเซนคูได้ยินดังนั้นก็เลยเปลี่ยนแผนการสร้างเรือสักหน่อยหันไปใช้ผสมระหว่างผ้าใบและใช้แรงขับเคลื่อนแทนพอพูดถึงใช้แรงขับเคลื่อนปุ๊บริวซุยรู้ทันทีเลยว่าตัวเองกำลังโดนเซนคูทดสอบความสามารถอยู่ว่าจะรับปากอะไรมักง่ายหรือเปล่าพี่แกก็เลยบอกไปว่าแรงขับเคลื่อนที่แกว่าน่ะมันคืออะไรกันล่ะใช้เตาเผาของพวกแกหรือเปล่าถ้าใช้ขยะแบบนั้นแล้วก็น้ำหนักพาเรือจมแน่ๆตราบใดที่ไม่มีเชื้อเพลิงอย่างเหมาะสมก็ไม่มีทางไปถึงอีกฟากของโลกหรอกนะสรุปแล้วก็คือเซนคูมันทดสอบริวซุยว่าตัวริวซุยนั้นมันคำนวณเรื่องน้ำหนักเครื่องยนต์ด้วยหรือเปล่าถ้าไม่คำนวณแล้วดันเสือกตอบเอออห่อหมกไปแสดงว่ากัปตันคนนี้มองแค่ใช้งานเครื่องจักรอย่างเดียวไม่คำนวณเรื่องน้ำหนักหรือตัวเรือมันเลยหรือเรียกง่ายๆว่ามักง่ายนั่นเองและโดยการทดสอบลองเชิงนี่เองทำให้ริวซุยทราบเป้าหมายของเซนคูทันทีนั่นก็คือการผลิตเชื้อเพลิงน้ำมันนั่นเอง เมื่อมีเป้าหมายมาแล้วเซนคูจึงวาดแผนที่ที่คิดว่าจะมีบ่อน้ำมันเกิดขึ้นแล้วส่งหน่วยสำรวจไป โดยหน่วยสำรวจนั้นก็มีอูเขียวหูขั้นเทพโคฮาคุที่สายตาดีเลิศและราชาสำรวจโครม หลังจากที่หน่วยสำรวจเดินทางออกไป ryusuiก็เผยนิสัยออกมาทันทีโดยเขาบอกว่าจะพาพวกเซนคูไปอีกฟากของโลกให้ก็ได้แต่มีเงื่อนไขคือสิทธิ์ในการใช้น้ำมันเขาจะถือครองเพียงผู้เดียวและการจะใช้น้ำมันของ ryusui นั้นจะต้องซื้อด้วยเงินเท่านั้นสีหน้าพี่แกเนี่ยดูชั่วร้ายสุดๆพอเช้าวันต่อมา ryusuiก็ปั๊มเงินทันทีโดยสกุลนั้นมีชื่อว่าดาโกแถมพี่แกเปลี่ยนชาวบ้านให้ขายอาหารแลกเปลี่ยนเป็นเงินไปหมดเลยโดยราเมงมีค่าสองร้อยดาโกขนมสายไหมหนึ่งร้อยดาโกชาวบ้านแต่ละคนก็ต่างตื่นเต้นกับระบบเงินตากันใหญ่ส่วนเซนคูเห็นเหตุการณ์นี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรยังไงเงินตาก็เป็นผลผลิตมาจากวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแถมเพราะเงินมันทำให้รวบรวมพลังผู้คนได้ง่ายขึ้นอีกด้วยระหว่างที่เซนคูพูดเนี่ยก็ทำหน้าชั่วร้ายไปด้วยแถมพี่แกต่อให้กอบโกยไปก่อนเลยจะขอใช้ประโยชน์ระบบนี้สักหน่อยละกันนี่คือคำพูดของเซนคูในตอนนี้ตัดมาที่นิกกี้สักแป๊บ ryusuiเห็นนิกกี้ทำงานหนักเลยขอซื้อการทำงานของเธอสักหน่อยโดยให้เงินไปหนึ่งปึกแต่นิกกี้ไม่รับเพราะเงินนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยในเมื่อตอนนี้มันไม่มีแหล่งน้ำมันกระดาษนั้นมันจะไปมีมูลค่าอะไรแต่ ryusuiก็ตอบไปว่ามันไม่เกี่ยวกับมูลค่าหรอกแต่มันคือความเชื่อมั่นต่างหากหากเซนคูมีความสามารถจริงๆจะต้องเจอแหล่งน้ำมันแน่นอนและการคาดหวังนั้นจะทำให้กระดาษกลายเป็นสมบัติไงล่ะ ตัดไปที่หน่วยสำรวจกันบ้างระหว่างที่สำรวจนี่เองพวกเขาก็พบว่าแผนที่ที่เซนคูเขียนนั้นมันผิดเพี้ยนไปหมดดันมีน้ำตกแหล่งใหญ่แบบนี้ได้ยังไงพออูเคียวเห็นภูเขาฟูจิก็เลยเข้าใจแผนที่ที่เซนคูเขียนนั้นมันไม่ผิดหรอกแต่เวลามันผ่านไปนานตั้งหากจนภูมิประเทศเปลี่ยนไปพวกเขาจึงโทรไปบอกเซนคูในเรื่องนี้เซนคูก็บอกว่าตัวเขานั้นคิดน้อยไปจริงๆในเรื่องนี้พอดูจากเวลา สามพันเจ็ดร้อย ปีภูเขาฟูจิน่าจะระเบิดมากกว่า ห้าถึงสิบ ครั้งแล้วทำให้พื้นที่โดยรอบเปลี่ยนไปหมดเขาเลยต้องหาไอเดียสำรวจแบบใหม่แต่ก็ได้ซุยกะนี่แหละที่ช่วยทำให้เซนคูนึกออกเพราะซุยกะเธอบอกว่าถ้าขี่นกมองลงมาก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะและก็นั่นเองทำให้เซนคูต้องสร้างบอลลูนขึ้นมาแต่ด้วยกำลังคนตอนนี้มันไม่พอที่จะรวบรวมป่านมาทำบอลลูนเพราะไปช่วยทำเรือกันหมดเซนคูเลยให้เกนไปปล่อยข่าวลือซะเลยว่าตอนนี้ไม่เจอแหล่งน้ำมันแล้วถ้าไม่เจอเงินก็จะไม่มีประโยชน์นะแต่ฉันมีวิธีที่ทำให้มีมูลค่านะพอคนที่เห็นแก่เงินได้ยินข่าวลือนั้นก็รีบมาช่วยเซนคูรวบรวมป่านทันทีเพื่อจะให้ไปหาแหล่งน้ำมันต่อพอ ryusuiมาเจอข่าวลือของเซนคูปุ๊บถึงกับเหงื่อตกไปเลยโดนใช้ประโยชน์จากระบบเงินตา หลังจากที่เซนคูกับเกนหลอกพวกเห็นแก่เงินได้เซนคูก็บอกเป้าหมายทันทีเป้าหมายนั้นก็คือพาคนบินไปบนฟ้านั่นเองทุกคนนี่ถึงกับงงและทึ่งในเวลาเดียวกันเลยปู่คาเซกิก็คิดว่าการสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเนี้ยต้องใช้เวลานานมากแน่นอนแต่เปล่าเลยสั้นๆแค่สามขั้นตอนเท่านั้นเองซึ่งจริงๆเซนคูก็บอกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันก็เหมือนเอาเครื่องยนต์ใหญ่ๆที่บินได้มาย่อให้เล็กลงนั่นแหละแต่ขั้นตอนที่ยากที่สุดและลำบากคือการนำผ้ามารวมกันต่างหากยูซึริฮะยอดงานฝีมือเจองานนี้เข้าไปเหงื่อยังต้องตกมือยังต้องสั่นเลยซึ่งตัวเซนคูกับปู่คาเซกิก็รู้แหละว่างานนี้ภาระมันอยู่ที่ยูซึริฮะเต็มๆเขากับปู่คาเซกิจึงก้มหน้าขอร้องให้ช่วยหน่อยปู่คาเซกิก็บอกถ้าต้องการเครื่องมืออะไรก็บอกได้ยูซึริฮะจึงตอบตกลงด้วยความยินดีทีนี้ก็ถึงเวลาทำเส้นด้ายเนื่องจากพวกเซนคูรวบรวมหญ้าป่านมาเยอะพอสมควรขั้นตอนต่อไปคือการบดหญ้าให้ละเอียดเป็นขุยๆซึ่งแมกมาก็ไม่เข้าใจวิธีการมันหรอกพวกหญ้าเนี่ยนะจะบินได้คู่กัดอย่างโยคุงก็เยาะเย้ยไปสิแค่หญ้าจะบินได้ไงกันเล่าเขาไปทำเส้นด้ายต่างหากล่ะและก็นั่นแหละทั้งสองเลยทะเลาะกันอย่างกับเด็กยูซึริฮะเห็นจึงต้องอธิบายให้ฟังว่าเราจะคลี่หญ้าเพื่อดึงเส้นใยออกมาน่ะจากนั้นก็พันๆเก็บมันไว้และนี่ก็คือขั้นตอนการทำเส้นด้ายนั่นเองซึ่งขั้นตอนก็ดูเหมือนง่ายแหละแต่ที่ใช้เวลาคือการเก็บเส้นด้ายมากกว่าต้องเก็บด้วยความยาวถึงหมื่นกิโลเมตรกว่าๆเลยทีเดียวขั้นตอนนี้ดูใช้เวลาแล้วนะแต่ยังมีที่ใช้เวลานานกว่านั้นอีกนั่นก็คือการทอผ้านั่นเองโดยวิธีการที่ยูซึริฮะบอกคือไขว้เส้นด้ายไปมาทีละเส้นทีละเส้นจนครบหนึ่งผืนพวกกินโร่ได้ยินก็ท้อสิครับลำบากแท้ยูซึริฮะเลยต้องให้กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ช่วยสร้างสิ่งประดิษฐ์สักหน่อยแต่สิ่งที่เธอหวังจะได้ก็คือกี่ทอผ้าแบบเดิมๆซะมากกว่าแต่พอขอไปปรากฏว่าได้เครื่องทอแบบจัดเต็มซะงั้นสร้างความตกใจให้กับเธอเป็นอย่างมากเมื่อได้เครื่องทอมาแล้วก็ลุยงานสิครับเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปทั้งตกเย็นตอนกลางคืนจนเช้ารุ่งขึ้นอีกวันจนในที่สุดก็ได้ผ้ามาครองแต่ได้เท่านี้ก็ใช่ว่าจะพอแถมผ้าบางผืนก็มีรูที่ห่างกันด้วยทำให้ไม่สามารถไปใช้ประกอบเป็นบอลลูนได้แต่ด้วยสภาพทีมงานของยูซึริฮะทำงานมาทั้งคืนดูทรงก็ไม่น่าจะไหวซะแล้วเกนจึงเกิดปิ๊งไอเดียหาคนมาเพิ่มนั่นคือไปหลอกพวกวัตถุนิยมนั่นแหละโดยไปบอกว่าใครที่ปั่นด้ายได้ยาวที่สุดรับไปเลย หนึ่งหมื่น ดาโก ทีนี้แหละพวกนั้นก็รีบมาช่วยปั่นด้ายกันใหญ่พอเซนคูเห็นก็เกิดสงสัยนะสิจะเอาเงินมาจากไหนล่ะนั่นตั้งหนึ่งหมื่นเกนก็เลยบอกไปว่าก็เอาผ้าที่มีรูห่างๆมาทำเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นขายไงทั้งสองจึงไปปรึกษาเรื่องนี้กับยูซึริฮะเพียงเท่านั้นแหละด้วยความชอบที่เธอชอบเย็บผ้าสวยๆงามๆจากอาการห่อเหี่ยวกลายเป็นมีไฟทันทีตกค่ำมาก็มีงานจัดเดินแฟชั่นสักหน่อยคนแรกออกมาอย่างสวยงามเลยนางแบบรูริเสื้อผ้าสไตล์ชนเผ่าพื้นเมืองเสริมด้วยผ้าพันคอมูลค่ารวมแล้ว หนึ่งแสนสามพัน ดาโกคนต่อไปนายแบบคินโลเสื้อผ้าสไตล์ผู้ใหญ่ทำงานมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อย ดาโกการเดินแฟชั่นครั้งนี้ทำเอาชาวบ้านตื่นเต้นมากๆคนต่อไปชุดหวานๆน่ารักน่ารักสไตล์สาวน้อยซุยกะจังเสื้อผ้ามูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ดาโก และคนสุดท้ายเสื้อผ้าสไตล์มาเฟียปู่คาเซกิมูลค่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน ดาโกเช้าวันต่อมาร้านค้าเซนคูก็เปิดทำการก็มีสาวๆหนุ่มๆมาดูเสื้อผ้าเยอะพอสมควรแต่ด้วยราคาที่แพงหูฉี่สาวๆเลยต้องใช้เวลาเก็บเงินสักหน่อยเซนคูก็เลยบอกกับเกนไปว่าเสื้อผ้าพวกนี้เอาไปให้คนที่ตั้งใจทำงานเลยก็ได้ยังไงก็มีไอ้บ้าที่มีเงินเหลือแหล่เป็นพวกวัตถุนิยมอยู่แล้วนี่และคนคนนั้นที่เซนคูพูดถึงก็คือริวซุยนั่นเองพี่แกเล่นซื้อเสื้อผ้าซะเยอะเลยแต่พอคิดไปคิดมาริวซุยมีสงสัยด้วยนะว่านี่ฉันขุดหลุมฝังตัวเองหรือเปล่านะในขณะเดียวกันเมื่อริวซุยซื้อของไปเซนคูก็ได้เงินทุนมามหาศาลเลยสีหน้าของทั้งสองดูแล้วชั่วสุดๆเหมือนไม่ใช่ตัวละครฝ่ายดีเลยสักนิดและแล้วในที่สุดผ้าที่ใช้ในการประกอบบอลลูนก็มีเยอะพอสมควรที่เหลือแค่เย็บปักให้เป็นบอลลูนเท่านั้นในเวลาเดียวกันฝั่งโครมที่รอคำสั่งเรื่องสำรวจน้ำมันก็ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งมาว่าจะมีเครื่องจักรพาบินขึ้นฟ้าพี่แกจึงรีบจากหมู่บ้านอิชิกามิไปที่ทัพซึกาสะทันทีฝั่งเซนคูเองทุกคนก็เริ่มเย็บบอลลูนกันอย่างขยันขันแข็งเลยจนในที่สุดก็ได้บอลลูนมาที่เหลือก็แค่หาคนสามคนขึ้นไปบนน่านฟ้าเท่านั้นและหนึ่งในนั้นก็ต้องมีเซนคูด้วยและอีกหนึ่งคนจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแรงลมคนคนนั้นก็คือริวซุยนั่นเองแต่ด้วยการชวนของเซนคูแบบตรงๆมันจะสร้างปัญหาเอาเพราะริวซุยพี่แกเป็นพวกวัตถุนิยมถ้าอยากให้เขาช่วยจะต้องจ่ายเงินอะไรประมาณนั้นเกนเลยเกิดปิ๊งไอเดียจับฉลากขึ้นมาถ้าใครจับไพ่โจ๊กเกอร์ได้ก็ขึ้นบอลลูนไปเลยแน่นอนการจับไพ่นี้จะล็อกตั๋วไว้ที่ริวซุยเกนเลยจงใจให้ริวซุยจับใบที่เกนยื่นให้ พอริวซุยเห็นแผนเกนก็เข้าใจเลยว่าเกนอยากให้เขาขึ้นไปบนน่านฟ้าแน่นอน ริวซุยเลยบอกกับเกนไปว่าถ้าอยากให้ฉันช่วยแล้วก็พูดมาตรงๆก็ได้เห็นแก่กลลวงของนายนะเกนขอค่าตัวสักหนึ่งล้านแล้วกันพอพี่แกพูดจบก็จับใบที่เกนยื่นให้ทันทีแต่ปรากฏว่าไพ่ที่ได้นั้นมันไม่ใช่ไพ่โจ๊กเกอร์ริวซุยนี่หน้าซีดไปเลยซึ่งเกนคิดแผนนี้หวังว่าให้ริวซุยเสียสิ่งที่ตนอยากได้คือการขึ้นไปบอลลูนนั่นแหละถ้าอยากขึ้นบอลลูนก็ต้องมีเงื่อนไขอะไรประมาณนั้นเกนเลยโมเมไปว่าแย่จังได้ไพ่โจ๊กเกอร์เหรอเนี่ยเราเซนคูได้ยินจึงมาพูดเสริมอีกว่าไม่อยากได้เหรอนี่มันตั๋วพิเศษเลยนะนักบินคนแรกของโลกยุคหินเลยนะเนี่ยเจอพูดยั่วแบบนี้ริวซุยนี่เสียเหลี่ยมสิครับอยากได้มันซะเหลือเกินแต่เกณฑ์เสนอขายตั๋วนี้เป็นเงินแทนแล้วริวซุยก็ยอมจ่ายด้วยนะเป็นไงล่ะเจอลูกเล่นสุดแพรวพราวของเกนกับเซนคูเข้าไปบังอาจนำระบบเงินตรามาเข้าระบบดีนักทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งคนโครมที่ทราบจากโทรศัพท์ว่าจะมีเครื่องจักรขึ้นบินพี่แกก็รีบดิ่งมาที่นี่ทันทีซึ่งความฝันอีกอย่างของโครมคือการขึ้นไปบนฟ้านั่นเองเพื่อพิสูจน์ว่าโลกมันกลมอย่างที่เซนคูบอกไหมแต่ด้วยตัวเขาเติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆมันเลยไม่ได้มีอะไรแบบนี้มากนักนั่นจึงทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเกนได้ฟังดังนั้นจึงยื่นไพ่โจ๊กเกอร์ทันทีโดยไม่ให้โครมรู้ตัวถัดเช้ามืดมาอีกวันเป็นเวลาปล่อยบอลลูนเซนคูก็เริ่มใส่เชื้อเพลิงไม้เข้าไปบอลลูนก็เริ่มลอยขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่ลอยนั้นชาวบ้านที่เห็นต่างตกใจกันใหญ่ปู่คาเซกิเองถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียวที่วิทยาศาสตร์สามารถทำได้ขนาดนี้ขณะที่บอลลูนลอยขึ้นไปเรื่อยๆแสงเช้าวันใหม่ก็มาเยือนโครมก็เกิดสงสัยขึ้นมาพื้นข้างล่างยังมืดสนิทอยู่เลยแต่ข้างบนกลับได้เห็นแสงสว่างก่อนซะงั้นเซนคูจึงอธิบายว่าความสูงระดับนี้จะทำให้เราเห็นแสงก่อนข้างล่างประมาณเจ็ดนาทีโครมที่ทราบดังนั้นเขารู้สึกซาบซึ้งมากๆถึงขนาดร้องไห้กันเลยทีเดียวสิ่งที่เห็นเหล่านี้เองทำให้โครมพิสูจน์แล้วว่าโลกมันกลมจริงๆไหนจะความรู้เรื่องแสงอีกซึ่งการที่เขาได้เห็นสิ่งใหม่ๆเหล่านี้มันยิ่งทำให้เขาอยากรู้จักโลกใบนี้มากขึ้นไปอีกเมื่อเวลาผ่านไปบอลลูนก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆจนไปพบกับนกบินมากมายเซนคูก็อธิบายให้ฟังว่าการที่พบนกบินผ่านมาแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่อันตรายสุดๆเพราะก่อให้เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนบอลลูนได้แต่ริวซุยก็บอกแค่หลีกเลี่ยงมันก็พอการควบคุมบอลลูนน่ะมันขึ้นอยู่กับแรงลมด้วยเพราะงั้นมาทำให้เที่ยวบินแรกไปให้ถึงจุดหมายกันดีกว่าและจุดหมายนั้นก็คือหมู่บ้านอิชิกามินั่นเองพอเป้าหมายเป็นหมู่บ้านโครมก็ตกใจสิครับบอลลูนมันไปได้ไวขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งการไปจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าง่ายซะทีเดียวเซนคูอธิบายว่าเราต้องอาศัยกดอากาศต่ำทำให้เกิดพายุพอเราเข้าไปข้างในมันก็จะส่งเราไปตามเข็มนาฬิกาสรุปก็คืออาศัยแรงเหวี่ยงของลมพายุนั่นแหละแต่ริวซุยมีบอกด้วยนะว่าการจะผ่านจุดนี้ไปได้คือนักผจญภัยมืออาชีพเท่านั้นมือสมัครเล่นอย่างพวกนายน่ะฝากให้ฉันจัดการเลยอ้าวพูดมาแบบนี้โครมก็หัวร้อนสิครับเป็นมือสมัครเล่นเลยเหรอพี่แกเถียงกับริวซุยไปเลยว่าจริงอยู่ที่นายเชี่ยวชาญเรื่องการผจญภัยในทะเล แต่การผจญภัยบนพื้นดินน่ะนายยังเด็กอมมืออยู่นะถ้าเป็นนักผจญภัยมืออาชีพเขาเดินสำรวจด้วยเท้าตัวเองจะรับรู้ประสบการณ์ด้วยการสัมผัสทางกายเว้ยไม่เหมือนมือสมัครเล่นขึ้นแต่ยานพาหนะหรอกนะ หลังจากโครมพูดจบทั้งสองนี่จ้องตากันจะกัดกันไส้ได้เลยซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังโชว์เหนือกันไปมานี่เองอยู่ๆสิ่งไม่คาดฝันก็มาเยือนนั่นก็คือพายุเมฆฝนนั่นเองเนื่องจากบอลลูนเป็นเครื่องจักรที่ไม่สามารถบังคับได้ต้องไปตามแรงลมเท่านั้นและตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเข้าไปในใจกลางทุกทีทุกทีริวซุยเลยแนะนำให้รีบลงจอดโดยด่วนโดยการเปิดฝาปล่อยอากาศนั่นเองแต่ทว่าก็เกิดเหตุไม่คาดฝันอีกแล้วเนื่องจากนกที่บินผ่านก่อนหน้านี้ได้บินชนฝาจนผ้าฉีกขาดไปหน่อยหนึ่งถ้าเกิดดึงเชือกตอนนี้แล้วก็ก็จะทำให้ผ้าบอลลูนขาดเป็นทอดๆทันทีตอนนี้พวกเซนคูคับขันมากๆซึ่งเซนคูเองก็คิดหาทางลงจอดอย่างสุดความสามารถเหมือนกันแต่ก็จะมีไอ้บ้าคนหนึ่งที่จะบุกทะลวงไปตรงๆทั้งอย่างนี้เลยก็เป็นริวซุยนี่แหละแต่ในขณะเดียวกันโครมเองก็คิดหาวิธีอยู่เหมือนกันไหนๆก็ต้องผ่านก้อนเมฆพวกนี้ไปละพี่แกรีบโยนฟืนไม้เข้าไปเยอะๆทันทีเพื่อหวังว่าจะให้บอลลูนรีบๆผ่านก้อนเมฆนี้ไปไวๆและด้วยการกระทำนี้เองทำให้เซนคูกับริวซุยคิดออกก็แค่เพิ่มเชื้อเพลิงให้มันบินสูงๆจนพ้นเมฆพายุก็พอเซนคูจึงโยนน้ำยาฟื้นสภาพขวดสุดท้ายใส่ทันทีและเนื่องจากน้ำยาฟื้นสภาพมีส่วนผสมของกรดไนตริกและแอลกอฮอล์ทำให้ไฟลุกถึงขั้นระเบิดเลยทีเดียวทีนี้แหละบอลลูนพุ่งทะยานสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นทันทีขณะเดียวกันเซนคูที่รับแรงระเบิดก็ห้อยตองแตงไปทั้งแบบนี้เช่นกันริวซุยกับโครมก็ดีใจกันใหญ่เลยที่จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้แต่หารู้ไหมว่าเซนคูยังเกาะราวบอลลูนอยู่เลยจนไปถึงหมู่บ้านอิชิกามินั่นแหละถึงเพิ่งรู้ตัวและแล้วในที่สุดทางฝั่งหมู่บ้านอิชิกามิก็เริ่มเห็นบอลลูนมาแต่ไกลอูเขียวจึงรีบแจ้งโทรศัพท์ให้เกณฑ์ทราบทันทีพอทุกคนทราบข่าวก็ตกใจมากๆที่บอลลูนไปถึงหมู่บ้านได้เร็วขนาดนี้ หลังจากแจ้งข่าวคราวเสร็จ อูเขียวก็เกิดสงสัยขึ้นมาทำไมเกณฑ์ต้องคิดแผนการจัดแข่งขันไอเดียเรือขึ้นมาด้วย ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเซนคูจะชนะการแข่งนี้ เกณฑ์ก็เลยอธิบายไปว่า ถึงแม้ว่าผลจะถูกล็อกไว้แล้ว แต่การให้คนคนนั้นเลือกอะไรด้วยตัวเอง โดยที่ไม่รู้ตัวนั้นจะเป็นการผลักดันผู้คนให้เติบโตขึ้นมากยังไงล่ะ สรุปก็คือการช่วยเหลือคนอื่นอย่างลับๆ โดยที่คนนั้นนึกว่าตัวเองผ่านมาได้ มันจะเป็นการผลักดันผู้คนเหล่านั้นไปข้างหน้านั่นเอง นี่คือสิ่งที่เกณฑ์อธิบาย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหา Doctor Stone ภาค ryusui เป็นตอนพิเศษสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของเกมเดอร์ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาทำ